train จิตตัวเองรองรับนะเพื่อจะรอรับสารพวกนี้ บางคนใช้เวลา train ไม่นานต้องบอกก่อนนะบางคนใช้เวลา train นาน นะ ปัญหาคลาสสิกหลายคนที่ถามมาอย่าเพิ่งรีบสรุปหาคำตอบเพราะหลักสูตรนี้ไม่มีระยะเวลาตายตัวโอเคบอส แต่คุณเชื่อเถอะถ้าคุณวางใจนะ ดูท่า <laughs> จักรวาลทรงพลังมาก พร้อมเสิร์ฟทุกออเดอร์จริงๆจริงๆนะวันนี้ยินดีด้วยกับนักเรียนนะหลายคนเลยนะครับหลายคนเลยที่ในคอร์สด้วยแล้วก็นอกคอร์สก็มีนะนักเรียนที่เรียนเฉพาะหน้าไลฟ์ด้วยนะกำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ ทำแบรนด์สินค้าตัวเองใหม่ทำ marketing ใหม่ ทำแบบทำสิ่งใหม่เลยอะ จากสิ่งที่ไม่เคยทำเลยนะแล้วเป็นสิ่งที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ โอ้โหหลายคนที่ อัศจรรย์มากครับเพิ่งจะลงคอร์สไม่นานนี้เองนะไม่นานนี้แต่ผลลัพธ์คือพลิก energy เร็วมากผมขอบขนลุกทุกคนเลยขอบคุณนักเรียนทุกคนนะ ผมจะมากดกล้องไลฟ์แล้วพูดแบบมีพลังแบบนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ผลลัพธ์จากนักเรียนผมหายไป2 วันนี้ทุกข์ทรมานมาก <laughs> เข้าใจความทุกข์หนึ่งความทุกข์ของคนที่ไม่ค่อยจะมีความทุกข์ คนไม่ค่อยจะโกรธไม่ค่อยจะเกลียดไม่ค่อยจะอิจฉาริษยาใครแต่หนึ่งความทุกข์ที่เจอคือ ถ้าไม่ได้มาคุยกับนักเรียนมาสื่อสารกับคุณทุกคนอ่ะเพื่อนๆอ่ะ ไม่มีความสุขเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับจริงนะจริง แต่บางทีก็กินเยอะเหมือนเดิม <laughs> โอ้สวัสดีเพื่อนๆเยอะมากนี้178คนนะสวัสดีครับ5ความลับ ดึงดูดผลลัพธ์แบบอัศจรรย์ผมขอพูดอีกครั้งนะช่องนี้ไม่มีอะไรที่เกินความเป็นจริงเพราะวันนี้เอาผลลัพธ์มาพูด5ความลับนี้ถ้าคุณรู้แล้วคุณเข้าใจแล้วคุณลงมือทำนะ3 process นะครับเรียนรู้ก่อน คุณเข้าใจก่อนนะคุณต้อง get ก่อนต้อง get คำว่า get น่ะพิมพ์ง่ายๆก็ได้ตอนเวลาที่คุณเรียนหน้าไลฟ์คุณ get คุณก็พิมพ์คำว่า get มา เวลาที่คุณ get แล้วมันจะมีการลงมือทำ มันเป็นสูตรสำเร็จนะบางคนบอกความสำเร็จมีสูตรไหมมันไม่มีสูตรหรอกแต่สูตรสำเร็จทางจิตวิญญาณมันก็มีลำดับขั้นตอนเหมือนกันวันนี้เป็น5ความลับนะที่ผมไม่เคย train ที่ไหนมาก่อนในไลฟ์วันนี้เป็นวันแรกเลยนะวันแรก โอเคเปล่า ก่อนจะเริ่มไลฟ์ อันนี้ไม่ได้ tie-in นะครับ <laughs> ขออนุญาต จูนเสียงก่อนเพราะวันนี้ต้องใช้พลังเยอะแน่นอน โอ้โหหอมมากหอมมาก นี่ไม่ได้ tie-in นะขออนุญาต เอามาเตรียมไว้เพราะว่าต้องการน้ำอุ่น เป็นชาผลไม้นะชาดอกไม้ครับเป็นกลิ่นดอกไม้นะ บัว blend tea นะครับอันนี้เป็นของนักเรียนลูกศิษย์ในคอร์สนะของคุณต่ายนะครับให้มาเป็นแพ็กเกจเป็นเรียกเป็นของขวัญปีใหม่ นะผมก็ดื่มเป็นระยะระยะนะวันนี้เอามาดื่มหน้าไลฟ์ขออนุญาตแชร์หน่อยแล้วกันเพราะว่าดื่มหลายรอบแล้วแรกๆยังไม่รู้สึกว่าอินถึงแบบจะอยากมาแชร์แต่วันนี้อยากแชร์เพราะอะไร รู้สึกว่า ชานี้ มันมีความพิเศษอะ ดื่มแล้วดื่มเหมือนดื่มน้ำดอกบัวผมไม่เข้าใจถูกหรือเปล่าผมไม่รู้ ว่าทางแบรนด์เขาใช้ดอกไม้อะไรเป็นส่วนประกอบบ้างนะครับไม่ได้ดูรายละเอียดเลยแต่มันหอมแบบ เหมือนอโรมาเป็นอโรมาทีซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้รสสัมผัสแบบนี้ที่ไหนนะครับแม้กระทั่งไปดื่มชาตามโรงแรม ก็ถือว่าสุดยอดมากนี่เราดูแพ็กเกจนะฮะ สวยงามมากมี2ซองแต่2สีนะสีชมพูสีขาวอ่ะ <laughs> เอามาโฆษณาแบ่งปันแล้วกันนะครับหอมมากอร่อยผมไม่รู้ว่า ทางเจ้าของแบรนด์คุณต่ายมีขายที่ไหนนะไม่รู้การวางขายจัดจำหน่ายที่ไหนแต่ว่านักเรียนเป็นนักเรียนในคอร์สแล้วส่งของขวัญมาให้ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจ้ะ สวัสดีครับ โอ้มาเพียบเลยช่องคนกินเจนะฮะสวัสดีโอ้โหคอมเมนต์ไปเพียบเจชาดอกบัวพี่ต่ายฟินมากจริงๆใช่แล้ว หอมไปถึงไหนเนี่ยจริงนะ มันโล่ง เวลาที่มันมีอโรมามันก็ไปแตะสัมผัสตรง pineal gland รู้เปล่า pineal gland ตรงเนี้ย เวลาที่คุณดมอะไรที่มันเป็นอโรมากลิ่น เทียนหอมเทียนอโรมาหรือคุณดื่มชาผลไม้ มันไปช่วย อย่างน้อยอ่ะผ่อนคลายความเครียดความ relax ความสบายแล้วถ้าคุณจะใช้ third eye ตาที่3นะคุณจูนตัวเองกับพวกต่างๆเหล่านี้ก่อนที่เป็นผัสสะทางกายตาหูจมูกลิ้นดื่มชาแบบนี้หรือจุดเทียนอโรมาก่อนแล้วคุณนั่งสมาธิเปิดคลื่นอัลฟาไปด้วยนะโอ้โห ทะลุถึงจักรวาลแน่นอนการันตี ขอดื่มทีนะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเช็คอินให้เวลาอีก2นาที ให้เวลาทุกคนเอง2นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มแล้ว5ความลับนี้ การันตีนะครับว่าถ้าคุณเอาไปใช้นะผลลัพธ์อัศจรรย์มากจริงๆนักเรียนทุกคนตอนนี้นะเข้าใจเรื่องนี้ฮะอย่างดีเลยแล้วก็เริ่มฝึกตัวเองใหม่บอกเลยนะครับความรู้ในช่องนี้คุณสามารถฝึกได้ ลงมือทำได้ พิสูจน์ผลลัพธ์ได้ เรียนรู้ก่อนนะ แล้วก็ลงมือทำแล้วก็พิสูจน์ผลลัพธ์3 step นะคุณใช้หลักกาลามาสูตรเหมือนเดิมนะกับการเรียนทางจิตวิญญาณเหมือนกันจริงมันเป็นเรื่องของนามธรรมนะมันไม่ได้จับต้องได้หรือมองเห็นด้วยตาเปล่ายิ่งคุณอย่างเงี้ยยิ่งต้องมีความรู้เยอะ ต้องอ่านหนังสือเยอะต้องฟังเยอะต้องหาผลลัพธ์ผลสำเร็จเยอะๆเพื่ออะไรเพื่อคุณจะได้มีความเชื่อมากขึ้น แรงต้านน้อยลง แล้วลงมือทำคุณจะไม่ต้องใช้เวลาเยอะ ได้รับผลลัพธ์เร็ว จักรวาลพร้อมเสิร์ฟมากกว่าที่คุณขอนี่คือคีย์แรกเลย จักรวาลพร้อมส่งทุกออเดอร์ให้คุณมากกว่าที่คุณขอจริงๆอันนี้ผมการันตีนะ ช่วงแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อผมไม่เชื่อเลย ผมตั้งโปรเจกต์ไว้6 เดือนน่าจะเสร็จน่าจะเรียบร้อยปิดโปรเจกต์ได้เงิน7 หลักอะไรเงี้ย ผมก็ตั้งไว้ตามความเชื่อเดิม แต่จริงเรามีพื้นความเชื่ออยู่แล้วนะและทำงานร่วมกับจักรวาลมา20 กว่าปีนะผมก็ได้รับผลลัพธ์ความอัศจรรย์ในชีวิตสั่งจิตหน้าเด็กปลดหนี้สินป่วยใกล้ตายกลายเป็นคนสุขภาพดีมาเป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นผมก็มันก็เกินได้รับผลลัพธ์ตามความเชื่อแต่ พอเวลาที่เราเริ่มเข้มข้นกับการทำงานร่วมกับ partner เรา คุณจะยิ่งรู้เลยว่า partner เขาพร้อมเสิร์ฟผลลัพธ์ให้คุณนะเกินกว่าที่คุณ ร้องขอที่สำคัญคือ มันง่ายจนน่าประหลาดใจ มันง่ายจนเราเองรู้สึกมันเกินความเชื่อขนาดผมมีความเชื่อมาระดับหนึ่งแล้วนะมันก็ยังมัน up level ขึ้นไปอีกมัน up level อีกอย่างเช่นตัวอย่างในช่องนี้ก็ได้เรื่องของช่องการทำ TikTok ผมก็ใช้ความเชื่อก่อนเป็นจุดเริ่มต้นนะกับวันแรกที่เริ่มทำ ไม่ได้มีความเชื่ออะไรเลยทำช่องสเปซสปะเลยแต่พอเริ่มทำงานร่วมกันฟันธงปั๊บ ชัดเจนกับความปรารถนาตัวเองจริงๆถ้าไม่ได้ทำสิ่งนี้ชีวิตรู้สึกว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไม อันนั่นคือชัดเจนนะนั่นคือสภาวะของการตกผลึกนะถ้าเราเรียกในคำภาษาแบบที่เราเข้าใจง่ายคือตกผลึกแล้วว่าฉันจะทำ จะมาทำแบบแนวทางนี้เป็นโค้ชนะเป็นครูหรือเป็นแรงบันดาลใจเป็นแสงสว่างเป็นให้ความรู้ให้ข้อมูล ไม่ได้ทำแบบขายสินค้าไม่ได้ทำแบบบันเทิงซึ่งจริงก็โอเคน่าทำก็สนุกดีผมก็ทำได้แต่ว่ามันตกผลึกมันชัดเจนกับความปรารถนารู้สึกว่าถ้าไม่ได้ทำสิ่งนี้ซึ่งเป็นภารกิจของชีวิต ชีวิตหลังจากนี้ไม่มีความหมายเลย ไม่รู้จะหาเงินแล้วอยู่ไปเรื่อยๆทำไมเบื่อ ไม่รู้สึกว่าไม่มีแรงบันดาลใจในการตื่นขึ้นมาทุกเช้า เพราะผ่านมาหมดแล้วไงผ่านสภาวะทั้ง ความ ขาดแคลนสุดๆหรือความมั่งคั่งทางด้านการเงินสุดๆแต่ข้างในในใจก็โหวงเหวงว่างเปล่าสุดๆมันตกผลึกกับการใช้ชีวิตนะผมจึงบอกว่าคุณทุกคนนะครับเรามีจุด วันที่เริ่มต้นชีวิตจริงๆคือวันที่เราเริ่มตื่นรู้จริงๆอันนี้คือ วันที่เราตื่นรู้อ่ะ ชื่นใจมาก <laughs> เห็นแล้วอดไม่ได้ต้องหยิบมาดื่มนะครับสวัสดีครูเกรซครูความรู้ครูบันเทิงฮะสวัสดีครับ ชัดเจนในความปรารถนาของคุณใช่แล้วถูกต้อง สวัสดีครูเกรซจิตจักรวาลด้วยนะครับขอหนีเที่ยวหนึ่งวันเดอร์ฟ้าสายยินดีครับ พอจูนจิตถึงทุกอย่างมันง่ายได้โหชอบคำนี้ครูเกรซมาก มันง่ายไปหมดง่ายไปหมดความสัมพันธ์ข้ามโลกยังง่ายเลยคุณคิดดูนะจริงๆมาติดตามช่องโค้ชแล้วคุณลองมาเรียนหน้าไลฟ์เรื่อยๆแล้วมาฟังคอมเมนต์ของเพื่อนๆในช่องเรื่อยๆคุณอ่านตรงนี้แหละเพราะมันเรียวสุดแล้วนะมันเป็นความจริงของชีวิตคน ไม่กระทั่งความสัมพันธ์ข้ามโลก ยังอัศจรรย์มากภายในเวลานะไม่กี่เดือนไม่กี่เดือนนะแต่ทุกคนทำอะไรรู้ป่ะ นอกเหนือจากเวลาที่มาเรียนในไลฟ์ทุกคนกลับไปจูนตัวเองลงมือทำเวิร์กช็อปตั้งใจฝึก แล้วก็พัฒนาโลกภายในไม่หยุดเลย คุณเห็นความอัศจรรย์นี้ไหมเราใช้เวลาน้อยมากใช่ไหมข้อจำกัดทางกายภาพมันน้อยลงอ่ะเวลาเราก็ใช้น้อยลงแรงเราก็ใช้น้อยลงแต่ผลลัพธ์มันอัศจรรย์จริงๆอ่ะ5ความลับวันนี้5ความลับนะครับ ดึงดูดผลลัพธ์อย่างอัศจรรย์โอ้27แชร์ขออีกคนละ1แชร์นะเอาสัก30แชร์นะทุกคนนะ30แชร์มา ใครไม่ใช่เอาโค้ชเองอะโค้ชช่วยแชร์1แชร์เพื่อความรวดเร็ว1แชร์นะฮะ1แชร์คนละ1แชร์ ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยกันแบ่งปันนะครับสิ่งนี้ออกไปให้กับผู้คนนะครับ ขอบคุณมากคุณยอดเยี่ยมที่สุดเลยคุณเป็นผู้ให้ที่มีคุณภาพและคุณเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับจูนตัวเองแบบนี้เลยเสมอๆคุณอย่าให้อย่างเดียว จักรวาลต้องการความสมดุลนะครับ โลกนี้มันคือความมั่งคั่งเหลือเฟือนะคุณต้องรับด้วยรับอย่างมีคุณภาพด้วยนะคือเวลาที่คนให้อะไรบางอย่างกับคุณเขาซื้อสินค้าคุณ เขาซื้อบริการคุณเขาซื้อ ทักษะความรู้ความสามารถของคุณ งานที่คุณทำ เขาซื้อประสบการณ์ของคุณอะไรก็ได้ที่มันไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเขามีความสุขขึ้น เวลาที่คุณรับด้วยความเต็มใจเขามีความสุขในการให้ทันทีจักรวาลทำงานแบบนี้นะ อย่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับไม่กล้าที่จะรับแม้กระทั่งคำชม ที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรไม่กล้ารับความสำเร็จในชีวิต อันนี้จะแรงมากนะครับจะแรงมากเลยนะไม่อนุญาตให้ตัวเองรับความสำเร็จ ก็จะทำแล้วติดบล็อกบล็อกบล็อกอยู่แบบนี้ mindset มันเป็น fix mindset อ่ะมันบล็อกตัวเองถ้าอนุญาตคือไงโค้ช ถ้าอนุญาตใช่ไหม คุณจะรู้สึกถึงความคู่ควร ถ้าคุณอนุญาตนะให้ตัวเองประสบความสำเร็จคู่ควรกับเงินล้าน อ่ะนะ ถ้าตอนนี้ความรู้สึกคุณยังไม่คู่ควรอันนั้นคุณยังไม่อนุญาต เก็ตป่ะ จับที่ตรงนี้ก่อน เราต้องรู้สภาวะปัจจุบันเราก่อนไม่งั้นเราจะจูนตัวเองแบบเลื่อยเปื่อยอะเพ้อเจ้ออะคือแบบฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านฉันหน้าเด็กฉันมั่งคั่งร่ำรวยมันจะจูนแบบเพ้อเจ้อเพราะข้างในมันไม่รู้สึกเห็นป่ะมันมีเส้นบางๆนะเป็นตัวกั้นการทำงานระหว่างเรากับ partner อยู่ อันนี้คุณต้องเช็คก่อนว่าคุณมี ตัวกั้นตัวนี้อยู่หรือเปล่าคือความรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรแต่ถ้าคุณ รู้สึกว่าฉันคู่ควรกับเงิน7 8 9 10 11 หลักไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเลย เอาจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณคู่ควร ในช่วงนั้นก็ได้นะ ในช่วงชีวิตช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้ คู่ควรอย่างนี้ คุณก็ส่งความปรารถนานี้ออกไป แล้วพาร่างกายไปลงมือทำอะไรที่มันง่ายๆสบายๆเหมือนอับราฮัมลินคอล์นบอกว่าเราถ้ามีคุณมีเวลา ตัดต้นไม้3ชั่วโมงคุณมารับขวานสัก2ชั่วโมง ที่เหลือ1ชั่วโมงคุณไปตัดต้นไม้หมดทั้งป่า ไม่สนับสนุนให้ตัดต้นไม้ทำลายป่านะ <laughs> ความหมายคือคุณต้องเอาเวลามาเทรนตัวเองหาความรู้ศึกษาโลกภายในทักษะการทำเงินการให้เงินไปทำงานต่อเรื่องพวกนี้เพราะอะไรเพราะเวลาที่คุณเทรนตัวเองใช้เวลา2 ใน 3 ส่วน คุณจะทำงานง่ายมากนะใช้แรงน้อยลงแต่ผลลัพธ์อัศจรรย์นะคุณรับเงินจำนวนมากนะในเวลาที่ ไม่กี่วันนะไม่กี่วัน 6-7 หลักเดี๋ยวนี้นะอย่างโค้ชธรรมดามากนะใช้เวลา30วันแต่เด็กรุ่นใหม่นี้ ทำออนไลน์ขายสินค้า ใช้เวลา2ชั่วโมงได้แล้วเงินล้าน7หลักแป๊บเดียว ไม่ใช่เด็กรุ่นใหม่นะ มีรุ่นพี่รุ่นอาวุโสสามารถทำได้นะครับมีของคนส่งของขวัญให้เยอะมากวันหนึ่งได้เป็น หลายพันอ่ะเป็นหมื่นก็มีนะเป็นหมื่นก็มียุคนี้เป็นยุคที่มีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ มีแต่ความเป็นไปได้ทั้งหมดเลย ถ้าใครอยู่ในกรอบความคิดเดิมนะคุณต้องย้ายตัวเองด่วนเลย ย้ายด่วนๆย้ายเข้ามาในออนไลน์ก็ได้นะครับตอนแรกคุณอาจจะเริ่มเป็นผู้บริโภคก่อนก็ดูตามช่องที่ทำให้คุณปลดล็อกทำให้คุณมีความรู้เพิ่มมีทักษะเพิ่มมีพลังงานเพิ่มแล้วคุณก็ย้ายฝั่งอีกทีนึง มาเป็นผู้บริโภคมาเป็นผู้ผลิต ทำคอนเทนต์ให้ผู้คนทำคลิปดีๆจะขายสินค้าความบันเทิงให้ความรู้แชร์ประสบการณ์อะไรก็ได้นะแล้วคุณก็เริ่มพัฒนาตัวเองแล้วเอาประสบการณ์ตัวเองมาผนวกกับความรู้ที่คุณมีแล้วมาส่งต่อส่งมอบให้ผู้คนคุณรู้ป่ะ หนึ่งในเครื่องมือที่สร้างความอัศจรรย์ให้ชีวิตยุคนี้คือแพลตฟอร์มต่างๆนะครับโดยเฉพาะ TikTok ด้วยนะฮะขอบคุณ แพลตฟอร์ม TikTok มากนะครับที่เปิดโอกาสให้คนธรรมดาที่ไม่มีใครรู้จักเป็นที่รู้จักและเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นและสามารถส่งต่อผลลัพธ์ให้คนอื่นได้ วันแรกผมเป็นเหมือนกับคุณทุกคนเลยคือเป็นนักเรียนนั่งเรียน วันนี้ก็อยากจะเอาประสบการณ์กับผลลัพธ์ก็มาส่งต่อมีแค่นี้ คุณสามารถส่งต่อประสบการณ์ผลลัพธ์ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่แค่ไหนในชีวิตสามารถส่งต่อให้ผู้คนได้คุณเป็นคนสำคัญสำหรับใครบางคนเสมอ คุณกดเซฟคำนี้ไปเลย จริงๆ มาแล้วเจ้าของแบรนด์มาแล้วคุณต่ายขอบคุณครับ ขอบคุณไอศครีมนะฮะ คุณต่ายเพิ่งเข้ามาใช่ไหมอันนี้เป็นชาของใครไม่รู้นะฮะ หอมดอกบัวมากดอกบัวใช่ไหม เหมือนเคี้ยวบัวทั้งดอกเข้าไปอ่ะ ไม่รู้จะรีวิวยังไงนะ ดื่มเป็นครั้งที่3ฮะตั้งแต่ส่งมาให้นะดื่มแล้วนะครับดื่มเป็นครั้งที่3นะสารภาพ อร่อยหอมชื่นใจแล้วรู้สึกถึงความ ผ่อนคลายฟิน แต่สัมผัสถึง third eye เลย pineal gland <laughs> เพราะกลิ่นอโรมาแบบตีขึ้นมานี่เลยเข้าสายสันคือตีขึ้นดัง คุณเป็นบุคคลสำคัญสำหรับใครบางคนเสมอคุณเชื่อมั่นเถอะจริงๆถ้าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ลูกคุณสามีหรือภรรยาคุณก็ต้องเป็นใครสักคนบนโลกใบนี้โดยเฉพาะ คนที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้จักไม่เคยมองเห็นไม่เคยเชื่อมต่อแต่ถ้าคุณเชื่อมต่อนะโดยคุณใช้ leverage เป็นแพลตฟอร์มต่างๆในโซเชียลมีเดียแบบออนไลน์แบบนี้ คุณจะดึงการเชื่อมต่อจากคนทั่วทุกมุมโลกแบบอัศจรรย์รวดเร็วมากและเป็นคนที่ใช่นะอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกัน พร้อม support ซึ่งกันและกันนะเข้ามาในชีวิตคุณแบบอัศจรรย์สุดๆจริงๆอันนี้การันตีนะ11 เดือนที่ผ่าน เย่ ระวังหลับคาไลฟ์นะโค้ชถ้าหลับไป ก็ฝากปิดนะลงไลฟ์ให้โค้ชด้วยโอเคเปล่าตอนนี้ตาเริ่มเปลือนิดหน่อยนะครับถ้าหัวฟุบขึ้นไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็โอเคนะทุกคนปิดกล้องให้โค้ชด้วยแล้วตอนเราเจอกันใหม่ตอนเช้านะครับ <laughs> ชาอะไรจะดีขนาดนี้ <laughs> ถ้าดีขนาดนี้เดี๋ยวโอเคนะ <laughs> ใครมีปัญหานอนไม่หลับบ้าง นอนไม่หลับก็ขอให้เข้ามาฟังไลฟ์โค้ชนะครับ ขอบคุณคุณต่ายมากนะฮะที่ส่งของขวัญมาให้นะครับน่ารักมากเลยมา5ความลับ ดึงดูดผลลัพธ์อย่างอัศจรรย์ครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า ตอนนี้โค้ช ก่อนหน้า20กว่าปีคือทำธุรกิจส่วนตัวมาตลอดนะครับทำบริษัท Organizer ทำจัดงานอีเวนต์ทำ เป็นเอเจนซี่โมเดลลิ่งด้วยแล้วก็ทำแบรนด์สินค้า แต่ทุกอย่างที่เล่ามาคร่าวๆนะมีเยอะมาก ทุกอย่างที่เล่ามา ทำเพื่อตัวเองหมดเลย เพื่อตัวเองไง ก็ดูแลลูกน้องเยอะนะจ่ายเงินเดือนจ่ายเงินซัพพลายเออร์ outsource ก็จ่ายหมดดูแลหมดนะค่อนข้างเยอะเลย แต่ประเด็นคือเราไม่ได้ สร้างคุณค่าให้ผู้อื่นมากพอ เราก็ดูแลเฉพาะในองค์กรในบริษัทเราเฉพาะงานเราให้มี billing ที่จะพอค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนไป โอเคมันก็มีคนที่เราทำเพื่อคนอื่นอยู่บางส่วน แต่ประเด็นตรงนี้ ถ้าคุณเริ่มขยายใจ ฟังดีๆนะใครกำลังทำธุรกิจอยู่ทำงานประจำอยู่ทำทั้งออฟไลน์หรือออนไลน์อยู่ คุณเริ่มแบบนี้นะถ้าคุณเริ่มขยายใจคือ เริ่ม คิดต้องเริ่มคิดก่อนนะถ้าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความคิดก่อน คุณต้องเริ่มคิดก่อน ว่า ฉันจะสร้างคุณค่าให้ผู้คนเพิ่มขึ้นมากขึ้นได้ยังไง อย่าคิดว่าจะหาเงินเพิ่มได้ยังไง อย่าเพิ่งคิดว่า จะทำเงินเพิ่มเข้ามาในชีวิตได้ยังไง แต่คุณเปลี่ยนความคิดใหม่นะ มันไม่เหมือนกันนะจะบอกว่าทำไมไม่เหมือนกัน ผมเคยคิดอยู่แล้วว่าทำอาชีพนี้หนึ่งอาชีพไม่พอต้องทำอีกอาชีพหนึ่ง เพื่อมีช่องทางของการไหลเข้าของเงินเพิ่มไม่ผิดนะไม่ผิดแต่พลังงานคนละแบบ ถ้าตั้ง mindset แบบนี้ตั้งจิตแบบนี้พลังงานมันคนละแบบ หาเงินเพิ่มยังไงให้มีรายได้เพิ่มให้มีความมั่นคงในชีวิตเพิ่มขึ้นให้ครอบครัวรู้สึกมีความมั่งคั่งมากขึ้น กับอีกด้านหนึ่ง ฉัน จะสร้างคุณค่าให้ผู้คนเพิ่มมากขึ้นมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในไงที่ฉันไปทำประโยชน์ให้เขาไปแก้ปัญหาให้เขา ไปให้พลังงานบวกไปให้ข้อมูลดีๆไปให้ประสบการณ์ความรู้ที่มีก็ได้ทำยังไงดี ถ้าคุณตั้งต้นแบบนี้สิ่งที่ต่างคืออะไรรู้ป่ะทำเงินได้เหมือนกันนะทำเงินได้ง่ายกว่ากันด้วย ทำเงินได้ง่ายกว่าด้วย สิ่งที่ต่างคือคุณ ไม่เคยมีวันไหนอะ ที่ท้ออยากหยุดอยากเลิกทำ เห็นความต่างหรือยัง แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณเจออุปสรรคในงานทิศทางใหม่ที่คุณตั้งจิตแบบนี้ว่าทำยังไงจะสร้างคุณค่าให้ผู้คน เจออุปสรรค เจอบททดสอบเจอความท้าทายคุณจะไม่เลิกคุณจะไม่ท้อคุณจะไม่นอยคุณจะไม่จิตตกเพราะอะไร เป้าหมายคุณมันใหญ่กว่านั้นไม่ใช่แค่เรื่องตัวเงินหรือความสำเร็จที่เป็นยอดวิวคนติดตามมันไม่ใช่แต่มันหมายถึง คุณได้รับใช้จิตวิญญาณของผู้คน มันคือการพัฒนาจิตวิญญาณพลังมันจะออกมาถูกป่ะแล้วคุณทำอะไรอ่ะมันแปลว่าอะไร ถ้าเราใช้คีย์เดิมใช้ mindset เดิมคือหาอีกงานอีกอย่างนึงทำเพื่อให้รายได้เพิ่ม แต่เปลี่ยนคุณใช้ mindset อีก mindset หนึ่งฉันจะทำยังไงให้ฉันสร้างคุณค่าให้ผู้คนได้มากขึ้นแปลว่าอะไรโอ้โหมันจะส่งผลกระทบเยอะนะหนึ่งคุณจะกลับมาพัฒนาตัวเอง หาความรู้เพิ่มขึ้นใช่ป่ะ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสำคัญกับใครบางคนที่เขาได้รับผลประโยชน์ได้รับคุณค่าจากคุณที่คุณส่งมอบให้